อดีตคู่จิ้นถึงขั้นหัวร้อนหลังนางเอกดังใส่ชุดซีทรูทำเขาใหญ่ไฟลุก เป็นอีกหนึ่งนางเอกหุ่นแซ่บเวอร์อีกคนของวงการบันเทิงเลยค่ะสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล และไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร บอกเลยว่ามักจะมีแฟนคลับ คอยติดตามให้การสนับสนุนอยู่บ่อยๆ โดยในตอนนี้ปุ๊กลุกขอพักเรื่องงานและแพ็คกระเป๋า ไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่ โดยล่าสุดวันนี้ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า ปุ๊กลุกได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว สวมใส่ชุดซีทรูสีขาวเผยความแซ่บพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าก็ดื้อแหละ แต่ไม่รู้ว่าต้องเป็นเด็กดีของใคร หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย และหนึ่งในนั้นคือแฟนคลับ number one อย่างอดีตคู่จิ้นไมค์ภัทรเดชที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิค่อนโมโห งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นโมโหอะไรสินะคะ ขอขอบคุณภาพปุ๊กลุกฝนทิพย์ไมค์ภัทรเดชภาพและแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ